แทบไม่อยากเชื่อ 6 อาหารหาได้ในครัว ช่วยลดไขมันในเลือด บำรุงร่างกายดีนัก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับไขมันในเลือดสูง มักจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของอาหารการกิน และปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าอาหารการกินยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพในด้านอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียว ทั้งโรคหัวใจ หรือแม้แต่หลอดเลือดอุดตัน ซึ่งปัญหาสุขภาพเหล่านี้ล้วนแต่อันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นถ้าหากไม่อยากป่วยเพราะตามใจปาก งั้นต้องลองหันมาเลือกกินอาหารเหล่านี้กันบ้างแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้สุดติ่งได้นำ6อาหารที่หาได้ไม่ยาก เพราะหาได้จากครัวของเรานี่เอง มาแนะนำให้ได้เลือกกินกันค่ะ เป็นอาหารที่มีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดได้ อีกทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในด้านอื่นๆ ไปพร้อมๆกันได้ด้วย เพียงแค่เลือกกินอาหารเหล่านี้ให้ได้บ่อยๆ ก็จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีหลายด้านเลยนะคะ งั้นตามไปเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง 1. กระเทียม นี่คือสมุนไพรไทยที่มักจะเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารมากมายหลายเมนู อีกทั้งยังสามารถที่จะนำมากินเป็นผักข้างเคียงได้อีกด้วยสำหรับกระเทียมนี้เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะมีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดสูงได้ เพียงแค่ให้กินกระเทียมสดให้ได้ 1-2 กลีบ สารอัลลิซินที่อยู่ในกระเทียมจะทำหน้าที่ช่วยลดไขมันในเลือด แต่ก็ไม่แนะนำให้กินในปริมาณที่มากเกินกว่านี้นะคะ เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารได้เช่นกัน และนอกจากการกินกระเทียมแบบสดๆจะช่วยลดไขมันในเลือดได้แล้ว สารอาหารอย่างอัลลิซินยังมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี พร้อมกับเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกายด้วย จึงส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจ และยังช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น จึงช่วยลดความดันโลหิตลงได้ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส และยังช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระได้อีกด้วย และทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับท่านใดที่กินกระเทียมแบบสดๆไม่ได้ ก็สามารถกินกระเทียมที่ผ่านการปรุงสุกแล้วก็ได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์น้อยกว่าการกินกระเทียมแบบสดๆ เพราะความร้อนจะทำลายสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์เหล่านั้นให้ลดน้อยลงนั่นเองค่ะ 2. ขิง นี่คือสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารต่างๆ หรือแม้แต่นำมาชงเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็ได้ อีกทั้งหลายๆท่านก็สามารถที่จะกินขิงแบบสดๆก็ได้เช่นกัน และขิงก็จัดว่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือดได้ เพียงแค่เลือกกินขิงให้ได้บ่อยๆ อาจจะเลือกกินในรูปแบบใดก็ได้ ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารที่ดี เพื่อที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ดังนั้นเมื่อทำเมนูอาหารต่างๆ ก็ให้ใส่ขิงลงในอาหารจานโปรดนั้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะเมนูที่กินแล้วจะทำให้ไขมันในเลือดสูง ถ้าหากใส่ขิงลงไปด้วย ก็จะช่วยลดไขมันในเลือดลงได้ และนอกจากไขมันในเลือดไม่เพิ่มสูงขึ้นแล้ว ขิงยังมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แนะนำให้กินขิงในปริมาณมากๆ เพราะอาจจะทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายลดลงมากเกินไป จนอาจจะอยู่ในขีดที่เป็นอันตรายได้ค่ะ 3. มะเขือยาว ต้องขอบอกเลยว่ามะเขือยาวคือผักข้างเคียงที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วยลดไขมันในเลือดได้ เพราะสืบเนื่องจากในมะเขือยาวจะมีเส้นใยอาหารในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งข้อดีของเส้นใยอาหารที่ได้จากมะเขือยาวก็คือ มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ นั่นเป็นเพราะว่าเส้นใยอาหารจะทำหน้าที่ช่วยดักจับคอเลสเตอรอล การกินมะเขือยาวให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกทางหนึ่งเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้มะเขือยาวยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมาย จึงมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพได้หลายด้าน ทั้งช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ มีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนัก มีส่วนช่วยปรับสมดุลระบบต่างๆในร่างกาย ทั้งปรับสมดุลระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติ ช่วยให้การทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานเป็นปกติ และมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ ที่สำคัญไปมากกว่านั้น ถ้าหากต้องการกินมะเขือยาวเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพ แนะนำว่าให้เลือกกินแบบดิบๆจะดีกว่าที่ผ่านการปรุงสุกแล้วนะคะ เพราะถ้าหากมะเขือยาวโดนความร้อน สารอาหารต่างๆที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพจะลดน้อยลง แต่การกินแบบดิบๆจะยังคงสารอาหารที่ดีแบบครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองค่ะ 4. เห็ดฟาง เห็ดฟางเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่หากินได้ง่าย ราคาไม่แพง และยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูด้วย ซึ่งเห็ดฟางจัดว่าเป็นอาหารที่มีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี ถ้าหากต้องการที่จะลดไขมันในเลือด เมนูเห็ดฟางเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ และนอกจากนี้เห็ดฟางยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี โพแทสเซียม สารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีเส้นใยอาหารสูงมาก ดังนั้นนอกจากเห็ดฟางจะช่วยลดไขมันในเลือดได้แล้ว เห็ดฟางยังมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูกได้ ช่วยลดความดันโลหิตได้ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยลดการติดเชื้อต่างๆ ช่วยบำรุงเลือด และยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้อีกด้วย ดังนั้นถ้าหากอยากมีสุขภาพที่ดี เมนูเห็ดฟางก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ 5. ปลา เมื่อต้องพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพ ปลาคือเมนูที่ถูกเลือกเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ โดยเฉพาะปลาไขมันสูงนั่นก็คือปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทูน่า ซึ่งปลาไขมันสูงเหล่านี้จะมีไขมันชนิดดีต่อสุขภาพ นั่นก็คือไขมันโอเมก้า 3 โดยคุณสมบัติเด่นๆของไขมันชนิดนี้ก็คือ จะมีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดได้ หรือช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นสาเหตุของปัญหาไขมันอุดตันในหลอดเลือด อันเป็นบ่อเกิดของโรคหัวใจขาดเลือดและสมองขาดเลือด อีกทั้งเจ้าไขมันโอเมก้า 3 ยังมีส่วนช่วยเพิ่ม HDL ที่จะคอยทำหน้าที่นำคอเลสเตอรอลที่สะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือดแดงออกมาทำลาย เพื่อที่จะได้ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วย และไม่เพียงแค่นี้ ไขมันโอเมก้า 3 ยังมีส่วนช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และยังมีส่วนช่วยบำรุงสมอง โดยเฉพาะในส่วนของความจำและการเรียนรู้ จึงมีส่วนช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วย ดังนั้นเมนูปลาก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี และยังเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง ที่สำคัญเป็นเมนูที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เพราะเป็นอาหารที่ย่อยง่าย และเมื่อรู้เช่นนี้แล้วอย่าลืมเลือกกินเมนูปลาให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ หรือถ้าหากไม่ชอบกินปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ก็สามารถเลือกกินปลาทูหรือปลานิลก็ได้เช่นกัน เพราะปลาเหล่านี้ก็อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย พร้อมทั้งยังมีสารอาหารสำคัญอย่างไขมันโอเมก้า 3 รวมอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ 6 เสาวรส เสาวรสคือผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะสืบเนื่องจากเสาวรสเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีในปริมาณที่เยอะมาก เรียกได้ว่ามีเยอะมากกว่ามะนาวกันเลยทีเดียว และในส่วนของเมล็ดเสาวรสจะมีสารชนิดหนึ่งที่เป็นโปรตีนคล้ายอัลบูมิน โดยสารชนิดนี้จะมีความสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะมีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ด้วย และไม่เพียงแค่นี้เสาวรสยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกายอีกมากมาย ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน ไฟเบอร์ และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งสารอาหารต่างๆ เหล่านี้จะมีส่วนช่วยขจัดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ ช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ